สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาทำจานรองแก้วหรือว่าที่รองแก้วนะคะ จากไม้ไอติมค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีปืนยิงกาวค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นกลุ่มของกาวลาเทกกาวอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะตัวนี้เลยค่ะ ไม้ไอติมค่ะ ที่เด็กๆกินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำไม้ไอติมมาเรียงกันก่อนนะคะ เราจะทำเป็นฐานชิ้นแรกค่ะ เราจะทำเป็น2ชิ้นนะคะ ก็นำไม้ไอติมมาเรียงกันแบบนี้นะคะ โดยที่เราใช้ไม้ไอติมอีกอันนึงนะคะ วางไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เขาเรียงตัวกันได้สวยนะคะ เท่ากันหมดค่ะ วางให้ได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำกาวมาติดค่ะ ในวิธีการติดกาวนะคะ เราก็ติดอันเว้นอันนะคะ เว้นกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่กาวไปจนสุดเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็นำไม้ไอติมนะคะ อีกอันหนึ่งค่ะ มาวางตรงที่เราติดกาวไว้นะคะ ค่อยๆวางค่ะ กดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จัดให้เขาเป็นระเบียบตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ติดกาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องติดอันเว้นอันนะคะ เมื่อติดกาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไม้ไอติมอีกอันหนึ่งค่ะ มาวางกบลงไปค่ะ ตรงที่เราติดกาวเลยนะคะ กดนิดหน่อยนะคะ พอกาวแห้งเสร็จนะคะ เราก็ดึงไม้ที่เราไม่ได้ติดกาวออกค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะใช้อยู่2อันนะคะ ทำแบบนี้2อันค่ะ นี่เลยค่ะ เตรียมไว้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำ2อันนี้มาประกบกันนะคะ เป็นเหมือนพาเลทหรือว่าจานรองแก้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้ไอติมที่กบคู่กันแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ไม้2อันแบบนี้ติดกาวค่ะ กบให้เขาติดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำไปวางไว้ตรงกึ่งกลางก่อนนะคะ พยายามเล็งๆให้เขาดูหัวท้ายสม่ำเสมอกันนะคะจะได้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาอีกอันหนึ่งค่ะอันนี้เป็นแบบไม่ต้องกบกันก็ได้นะคะ เราก็ติดกาวค่ะ ติดกาวหัวท้ายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาวางไว้ตรงหัวของ ฐานตรงนี้อีกทีนึงนะคะฐานของจานรองแก้วนะคะ ติดลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเราก็ติดไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ วางลงไปเลยนะคะ ช่วงที่กาวยังไม่แห้งนะคะเราก็ยังขยับได้นะคะถ้าเกิดเราวางไม่ตรงตำแหน่งหรือว่ายังไงค่ะก็จัดทรงให้สวยๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะชิ้นแรกเดี๋ยวรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาประกบกันนะคะก็ติดกาวก่อนค่ะใช้กาวติดตรงหัวท้ายนะคะ ตรงขานตรงนี้นะคะ ติดกาวให้หมดเลยค่ะหัวท้ายหัวท้ายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำไม้ไอติมอีกอันนึงนะคะมาวางค่ะ วางกบกันแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะจานรองแก้วค่ะที่เราทำเองนะคะทำจากไม้ไอติมค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้เขาแห้งนะคะให้กาวแห้งดีค่ะก็จะใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบลวดลายหรือว่าสีสันที่สวยงามนะคะก็สามารถเอาไป ทาสีได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะมีกาวเลอะนิดหน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอให้กาวเขาแห้งก่อนนะคะแล้วก็ค่อยใช้มีดแซะๆออกได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะจานรองแก้วที่ทำจากไม้ไอติมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำง่ายๆนะคะใช้วัสดุเหลือใช้นะคะมาทำค่ะช่วงนี้อยู่บ้านกันก็เบื่อๆก็หาอะไรมาทำกันดูนะคะให้ได้ประโยชน์ค่ะไม่ต้องไปหาซื้อให้แพงๆนะคะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกและอลำพูนเด้อเจ้า